Easy for the way I the way though I the way that day I see da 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 da
นี่อยู่กับช่องชาว
ชิปชิป
สามนะครับ
da da see da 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 ไอชาวหนึ่งสองสามไอชาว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 ไอเหี้ยไอ
โอ้ ขอโทษทีความจริงมันต้องเป็นคลิปนี้ บูมโมโหอไอไม่เอกชาวมาก ไปดู เดี๋ยวผมจะแรปให้ฟังว่าเขาด่าผมยังไงหนึ่ง ผมดูมาแล้วหนึ่งรอบ ผมเห็นเขาบอกว่าโกรธชาวมากและเขารำคาญชาวมาก แต่ผมก็รู้แล้วว่าเป็นน้องของใครก็เพราะมันเป็นน้องเพื่อนผมเอง แล้วอีกอย่างนะ ถ้าก๊อปแบบนี้อีกจะโดนแน่รายงาน ถ้าเกิดไม่อยากโดนรายงานรีบปิดช่องหนีไปซะถ้าเกิดไม่หนีโดนรายงานแน่ งั้นก็ขอ ลาก่อนกับเพียงคลิปนี้นะครับ กับคลิปด่าคนที่ด่าผมและยังก๊อปช่องผมอีกชื่อช่อง ภานุวัฒน์ ไชยศิลป์นะครับ โอเค งั้นลาก่อนกับเพียงคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่